เดี๋ยวพาเนาะ
นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่พบกับช่อง
แจ็คสปายเดอร์ค่ะ
มาแล้วครับมื้อนี้มานอกสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศกับลมเย็นๆหนาวๆครับมาแล้วครับมื้อนี้
แม่นค่ะ อารมณ์เย็นๆนะคะ สดชื่นแฮงค่ะพี่น้อง
ข้างหลังเราก็เป็นแม่น้ำ
ไม่เอาค่ะมันจะให้ความเย็นค่ะ
งาม แมนมามากินข้าวเที่ยงบ่ายๆเย็นๆครับน้ำกันครับ
มากินข้าว
ด้วยนะครับ
ค่ะมากินน้ำข้าวค่ะ
โอ้เขาไหม
ข้าวเหนียว
ลมดีอยู่ครับมื้อนี้
เหนียวสมซื่อ
หนังไก่ครับหนังไก่ทอด
อืมแซ่บ
ทอด จะปิ้งตับเหรอตับไก่
กินตับไก่
ครับ ทีนี้ว่า
ชื่น
อืม อืม
นะนะ
ตับ ตับหวาน อืม เดี๋ยวพาเนาะ
นะคะ
มาเด้อไปนี่กินข้าวกินกันครับ
อืมก็ค่ะพี่น้อง
มันบินตำมาแล้ว
เนี่ย
แมงวัน
โอเค เออ
เป็นคำบรรยาย
อืม
เป็นช่วงๆครับครับ บรรยากาศเย็นๆ
ลมเย็นสบายแห้งมากเลย
อืม
อ้อน้องกระปู
เป็นมาทางครับ จัดในเป็นเลยแนว ชาวบ้าน
เอามาพังยัง อ้อเป็นไหนกับปูมาสามตัว
เอาเรื่องเอาเรื่องครับ บรรยากาศดีครับ
กันให้เองไง
แค่เอง มาครับ
เผ็ดแต่กระแสค่ะพี่น้อง
กรอบครับ อืม เกินคำบรรยาย หมดน้ำมันเลยครับ
แกตำให้กินเนี่ย
งอเล็กครับงอเล็ก
อืม แซ่บแห้งเผ็ดแห้ง เผ็ดจนสิไห้
อืม งอเล็ก มา
อืม แซ่บแห้งค่ะพี่น้อง
มาหาให้เราครับ
สุดๆบ่
โอเค นะ ปิดคลิปนะ
ค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราสองคนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนค่ะ แล้วก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ เราก็สิพาไปเบิ่งสถานที่ใหม่ๆ แล้วก็สิพาทัวร์พาชมสถานที่ใหม่ๆค่ะพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามอีกอีกรอบด้วยค่ะ
ครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ